สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับปลัดอำเภอขายบอนสีนะคะ อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านที่เดินทางไปเที่ยวนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขสนุกสนานกันทุกครอบครัวนะคะ อ่ะค่ะ ก็วันนี้นะก็ยังมีไม้แหล่ค่ะ เป็นบอนสีหายากบอนสีตัวเทพนะคะ แล้วก็เป็นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ใหม่ซะเยอะนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นแฟนบอนสี เป็นแฟนไม้ใหม่ เป็นบอน เป็นแฟนบอนสีแรร์ไอเทม แล้วก็ มาดูวังบอนสีรับรองได้ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวแรตัวท็อปที่ยังไม่มีจำนวนที่ใหม่ล่าสุดอะไรประมาณนั้น แต่ก็เป็นถือว่าเป็นไม้แรในปีปัจจุบันในห้วงปัจจุบันนั่นเองนะคะ อ่า มาดูกันเลยมีอะไรบ้างนะคะ ขอเริ่มต้นที่แรสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นฮอตฮิตนะคะฮอตฮิตเต็มกลุ่มไปหมดเลยต้นแรกเลยนะคะ น้องมีชื่อว่า Sunset ค่ะ Sunset Sky นะคะ Sunset Sky ให้ดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะคะ ใบใหม่กลางมาแล้วนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ มีชื่อว่า Sunset Sky นะคะ เป็นไม้ที่คาดว่าน่าจะเป็นบอนสี ที่ฮิตเหมือนกับสยามนฤมิตในปี หกสี่ อันนี้เป็นความคิดของแม่ค้าเองนะ <laughs> บอกไว้ก่อน แต่เชื่อได้ว่ารับรอง คนจะต้องถามหาตลอดไป ฮิตตลอดกาล นั่นคือ Sunset Sky ต้นนี้นะคะ ชื่อนี้แน่นอนนะ ใบใหม่สวยมากทุกคนดูสิ สีครบนะคะ สีครบ ใบที่เป็นใบเบี้ยใบแรกๆ น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ อาจจะแบบผุพังไปตามสภาพนะคะ เขาเป็นใบเบี้ยตั้งแต่ตอนงอกมานะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ นี่ ใบใหม่สวยมีสีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขียว เหลือง น้ำตาล แดงนะคะ สีครบ ต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราจะมีค่าส่งเหมาเหมานะคะ ส่วนใหญ่เราจะส่งแฟลชนะคะ ในราคาหกสิบ บาทนะคะ ค่าส่ง หกสิบ บาทค่ะ ไปดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เหนือดวง เหนือดวงนะคะ เหนือดวงเนี่ยอยู่ในกระถางสี่นิ้ว เป็นธรรมดามากนะคะ ที่เหนือดวงอ่ะ ดูใบเด็กใบเบี้ยเขาออกมาคือแบบป้ายแดง แทบจะแบบว่าครึ่งค่อนใบนะคะ แต่พอโตมาน้องก็จะเป็นแบบเนี้ย มีแบบหลุดแดงไปมั่งอะไรไปมั่ง แต่รับรองได้ว่าโตไปเขาจะเป็นขาวเขียว แล้วก็ป้ายแดงซึ่งสวยมาก เป็นธรรมดานะคะ ลูกค้าไม่ต้องเครียดเนาะ เนี่ยแม่ค้าก็มีประมาณสามต้นนะคะ แต่ละต้นนี่คือเลี้ยงมาตั้งแต่ใบเดียวสองใบบ้างอะไรบ้างนะคะ จนกว่าจะโตมาขนาดนี้นะคะ อันนี้น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้ว เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ แม่ค้าไม่มีเวลาเปลี่ยนให้น้องเนาะ ต้นนี้นะคะอยู่ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ นี่โตไปน้องเป็นขาวเขียว แบบแล้วก็สวยแบบ สวยแบบดูดีอะ ป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าเนี่ย แต่เด็กอะเขาเป็นแบบนี้ รับรองได้ว่าโตไปสวยแน่นอน ถึงแม้จะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง เป็นธรรมดาของพันธุ์นี้นะคะ เขาชื่อเหนือดวงค่ะ เหนือดวงเนาะ อ่ะไปดูต้นต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะที่อ่าคลิปที่ที่แล้ว มีคนถามหากันมากเลย ไอ้เจ้าชมพูชมพูนี้คืออะไร เจ้าชมพูนี้คือพิษชมพูนะคะ เอาน้องไปลงกระถางแปดนิ้วได้แล้วทุกคน มันล้นกระถางสี่มากๆเลย น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ พิษชมพูค่ะ น้องมีชื่อว่าพิษชมพูนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่หน้ากระๆนะคะ เนี่ยมีมีลายกระๆมีจุดกระๆแบบนี้นะคะ บางใบ ที่แม่ค้าเคยให้ดูต้นต้นแม่ ไม่ใช่ต้นแม่ เป็นต้นพี่เขาที่โตแล้วอะค่ะ ฮาร์ปเลยนะ สีน้ำตาลเนี่ย ที่เป็นกะกะตรงหูใบเนี่ย เนี่ย ฮาร์ปครึ่งก็มีนะคะ สวยมากนะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดู ต้นนี้นะ ต้นนี้อยู่ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทุกคน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สวยนะคะ พิษชมพูแม่ค้ามีหลายต้นมากนะคะ มีแบ่งหลายต้นนะ ทุกคน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาเบามากนะ น้องยังราคาแรงมากเลยในกลุ่มนะคะ ขายกันแบบ หลายร้อยอยู่นะคะ ราคาหลายร้อยมาก ต้นใหญ่ก็เป็นพันนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู แอบเปิดตู้ให้ดูนิดนึง แอนแอนแอน ตู้ใหม่ค่ะ พิษชมพูทุกคน เห็นไหม เห็นไหม พอดีติดขากล้องให้ดูไกลๆ อันนั้นคือต้นใหญ่นะคะ ใกล้ๆสีจะจะสวยกว่านี้มาก อันนี้แดดส่อง ตู้ร้อนมากเลยนะคะ สีก็เลยจะไม่เหมือนกับอ่าตาเปล่าที่ดูนะคะ นี่สีจิก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อกี้สีแบบชมพูจัดๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงนะ อ่ะ ต้นต่อไปค่ะ ถัดจากพิษชมพูนะคะ ก็จะเป็น แลไหมล่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ ซับลุ่งโลดค่ะ ซับลุ่งโลด น้องเป็นไม้สายหวานนะคะ ชมพูแล้วก็ป้ายเขียวออกมาออกมาจากกลางใบแบบนี้ สวยค่ะ ต่อไปเขาจะเป็นชมพูเข้มๆเลยนะคะ เป็นชมพูแบบเข้มๆเลย ไม่ใช่อ่อนๆแบบนี้นะคะ ทุกใบเนี่ย เวลาที่น้องโตจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ไม่ใช่ชมพูอ่อนแบบนี้นะ ไม่มีรูปต้นแม่ให้ดูลองหาใน Google ก็ได้นะคะ ซับลุ่งโลดค่ะ น้องมีชื่อว่าซับลุ่งโลดนะคะ สวยเบอร์ตองเอาไปในราคา สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ มีชื่อว่าซับรุ่งโรจน์นะคะ ทุกต้นเป็นไม้แลหมดเลยค่ะ ทุกชื่อนะ ปีนี้นะคะยังมีคน ถามหากันอยู่โดยตลอดและ เป็นไม้แลนะคะ อันเนี้ยเหนือดวงเนี่ยแลมานานแล้วนะคะ Sunset Sky เนี่ยคือปีนี้แลหนักมากนะคะ ถามหากันทุกคนหาหาซื้อก็คือ Sunset Sky นะคะ พิชชมพูก็ยังอยู่ในกระแสนะคะ พิชชมพูกับเหนือดวงเนี่ยก็คือเขาจะมาปีที่แล้วไล่เลี่ยกันนะคะ ก็จะแรงมากในปีที่แล้ว ส่วนซับลุ่งโลดเป็นไหมที่ปีนี้นะ ยังยังอยู่ในปีนี้นะคะ หกเจ็ด นะ ซับลุ่งโลดนะ มาดูกันต่อค่ะ ที่ตอนนี้กำลังถามหากันก็จะมีตัวนี้ อันนี้เป็นหน้ามินมินด้วยนะคะ น้องมีชื่อว่าปีศาจแดงค่ะ ปีศาจแดง ใบเป็นทรงลูกตาลเห็นไหมคะทุกคน แล้วหน้าออกมินมิน สวย สวยมากหายากมากด้วยค่ะ ปีศาจแดงค่ะ น้องสวยตั้งแต่เด็กเลย เห็นใบเขาไหมคะ สวยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ปีศาจแดงค่ะ ปีศาจแดงต้นนี้นะคะ เอาไปในราคา สองสองสอง ค่ะ สองสองสอง นะคะ สองสองสอง เขาสวยแบบสวยมิ้นนะคะ สวยมิ้น อ่า ไม่เอาดีกว่า ให้ร้อยเก้าสิบค่ะ ต้นนี้ให้ร้อยเก้าสิบนะ ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อยากให้ทุกคนได้ไปนะ อยากให้ทุกคนได้ไป สวยต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวนะ สวยแบบนี้มีต้นเดียวค่ะ ปีศาจแดงค่ะ น้องชื่อปีศาจแดงนะ อาจจะออกแผลงๆไปหน่อย เพราะปกติแล้วปีศาจแดงเขาจะเป็นแดงดำ อันนี้ค่ะ แรไอเทมอีกหนึ่งตัวสำหรับปีหกเจ็ดนี้นะคะสำหรับปีหกเจ็ดนี้ ชื่อรัศมีจันทร์ค่ะทุกคน รัศมีจันทร์นะคะ รัศมีจันทร์เป็นไม้ที่สวยมากดูสิ ไม้ป้าย มีความป้ายเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ป้าย ป้าย ป้ายทุกใบเลย นี่นี่นี่ ป้ายทุกใบเลย ใบใหม่นี่ โอ้โห รัศมีจันทร์ออกเลยค่ะ ออกแนวสีเหลืองๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดต้น ต้นแม่ให้ดูนะคะ ต้นตัวอย่างนะคะ ต้นตัวอย่างของรัศมีจันทร์ นี่ค่ะ ต้นตัวอย่างของรัศมีจันทร์นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไง โตไปแล้วเป็นยังไงถูกใจไหมคะ สวยไหม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ สวยมาก มีต้นเดียวนะตัวเอง มีแบ่งต้นเดียว แม่ค้าเองก็เก็บไว้ต้นหนึ่งแหละ นะคะ อันต่อไป มาดูไม้แล คือมีแต่ไม้แลทุกคนนะคะ มาไลฟ์วังบอนสีไม่ผิดหวังนะคะ อันนี้ก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ น้องจะต้นยังเล็กอยู่นะ น้องชื่อสุวรรณพันนลายค่ะ สุวรรณพันนลายนะคะ เป็นไม้ที่สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูรูปแม่เขานะคะ ต้นใหญ่ไปจะเป็นยังไงนะทุกคน ตอนเด็กๆนี่ยังไม่เห็นภาพ สุวรรณพันนลายนะคะ เดี๋ยวให้ดูสุวรรณพันนลายค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างตอนโตค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เหลืองแดงค่ะ เหลืองป้ายแดงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างตอนโตค่ะ สุวรรณพันนลายค่ะ ชอบไหมคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไม้แรไอเทมปีนี้เลย ไม้ใหม่มาก จำนวนน้อยมาก รับรองได้ว่าหาแทบไม่ได้นะคะ หาแทบไม่ได้จริงๆนะ ใครเก็บได้รีบเก็บเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเบบีหน่อยนะคะทุกคนนะคะ จะมีอยู่ประมาณสามกระถาง อันนี้คือซับประสานค่ะ เห็นความป้ายปลายใบไหมคะ แม่คะเหลือต้นเดียวแล้วนะคะ ที่ป้ายแบบนี้นะ ทำหาเอาเวลาผ่าเนี่ยป้ายย่างนะทุกคน หาไปป้ายแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะคะ ต้นเนี้ยขายไปแล้วนะในรูปเนี้ย อันนี้คือต้นต้นแม่ของเขาเลยค่ะ แม่ของเขานะคะ น้องมีชื่อว่าซับประสานค่ะ ซับประสานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ซับประสานตัวอย่างค่ะ ประมาณนี้ จะออกจะแตกต่างจากสุวรรณพันนลายนะคะ อันนี้เขาจะมีความเหลืองแล้วก็น้ำตาลนะคะ เขียวน้ำตาลเหลืองสีจะเยอะกว่าสุวรรณพันลายนะคะ ตัวป้ายเขาอะค่ะ ตัวป้ายเขาจะออกน้ำตาลเขียวๆนะคะ แตกต่างกัน ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาไปในราคา เอาไปในราคา สามสามสาม ค่ะ สามร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ โตไปน้องสวยเหมือนแม่แน่นอนนะคะ สวยเบอร์ตองแน่นอน นี่คือแม่ของเขานะคะ แม่เขาผ่าจากต้นนี้นะคะ ผ่าจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ต้นในรูปขายไปแล้วนะคะ ขายไปแล้วนะคะ สามร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ ทุกคน สามร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ น้องอยู่ในตระกูลศิลานะคะ ศิลาหุ้มทองที่แผงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณพันลายนะคะ แล้วก็ซับประสาน แล้วก็ต้นต่อไปค่ะ ออปติมัสค่ะ ออปติมัสนะคะ ทุกคน ต้นนี้คือออปติมัสค่ะ ชื่อเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะซูเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวจะต้องไปขายคู่กับบัมเบิลบีนะ อันนี้ค่ะออปติมัสนะ ใครสายซูเปอร์ฮีโร่เก็บเลยนะคะ เก็บเลย ดูเดี๋ยวเปิดรูปแม่ออปติมัสให้ดูนะคะออปติมัสนะคะ ออปติมัสจะเป็นแนวนี้ ศิลาเนี่ยเขาแผงมาเป็นหลายหน้ามากแล้วสวยทุกหน้าทุกคนว่าไหม นี่ค่ะออปติมัสออปติมัสจะเด่นตรงที่สีเขียว ปลายใบ นะคะ แตกต่างกันไปนี่ออปติมัส ต้นใหญ่สวยมากต้นแม่สวยมากนะคะ เนี่ยแม่ค้าจะเก็บทุกต้นเลย เก็บทุกต้นที่เป็นแนวนี้นะคะเก็บทุกต้น ต้นตัวอย่างสวยมากนะคะและอันนี้น้องโตไปน้องสวยมากค่ะดูความป้ายของน้อง เห็นไหม นี่ เขียวขนาดนี้ปลายใบโหดมาก ป้ายโหดมากทุกคนป้ายทุกใบนะและป้ายโหดมากนะคะต้นนี้ เสนออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะออปติมัสสามร้อยห้าสิบบาทนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน อันต่อไปค่ะไปต่อที่บัมเบิลบีนะคะ บัมเบิลบี นี่ค่ะโอ้ยแต่น้องอยู่ในกระถางหกแล้วนะน้องอยู่ในกระถางหกกลัวน้องทรงไม่สวยนะคะก็เลย ก็เลยก็เลย เอาน้องไปใส่ในกระถางหกให้น้องฟอร์มสวยๆปรับกล้องนิดนึงนี่ค่ะบัมเบิลบีนะคะบัมเบิลบีค่ะ เหลืองเขียวธีมเหลืองเขียวสบายตาค่ะต้นนี้น้องยังอยู่นะคะแล้วก็ถางหกนะคะแม่ค้าฟอร์มทรงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะฟอร์มทรงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้องกระถางหกนะคะบัมเบิลบีนะคะอันนี้รูปทรงเขาก็จะเห็นแล้วว่าโตไปจะเป็นยังไงบัมเบิลบีเสนออยู่ในราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะในตลาดเนี่ยก็มีจำนวนค่อนข้างจะเยอะกว่าออปติมัสนะคะออปติมัสแต่ว่าออปติมัสน่ะแรกว่านะทุกคนเพราะว่าเขามีจำนวนสีเยอะกว่าด้วยอะไรด้วยเนาะบัมเบิลบีเขาออกมาก่อนนะคะ อ่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อไปค่ะทุกคน ต้นต่อไปเอาธีมเหลืองเขียวเรายังอยู่แล้วกันยังอยู่ในธีมเหลืองเขียวนะคะต้นต่อไปจะเป็น อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลืออยู่เพียงสองต้นนะคะ สองต้นนะ แม่ค้าเอามาให้ดูต้นหนึ่งก่อน ต้นนี้สวยสุดแล้วนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นะคะ อันต่อไปค่ะ ฮอตฮิตตลอดกาลนะ เป็นไม้อมตะ ฮิตอมตะตลอดกาลนั่นก็คือสยามนฤมิตค่ะ ทุกคนน้องอยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วนะคะ หกนิ้วนะคะ พอมาอยู่กับแม่ค้าเป็นยังไงคะ ใบสีแดงป้าย ใบสีแดงแล้วป้ายจัดมาก แดดแดดจัดค่ะทุกคนน้องก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ชักใบสั้นแต่ข้อดีของเขาก็คือเป็นพุ่มทรงสวยก้านเตี้ยลงเห็นไหมคะก้านจะเตี้ยลง สีเข้มขึ้นนะคะทุกคน อันเนี้ยตอนรับมาเนี่ยน้อง ใบยาวโย่งเพราะว่าหาแสงนะคะ ใบยืดก้านยืดยาวหาแสงนะคะ ก็เลยออกมาเป็นสภาพนี้ทรงไม่สวยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สยามนฤมิตน้องมีชื่อว่าสยามนฤมิตนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ น้องอยู่ในกระถางหกนิ้วล้นแล้วนะทุกคน ภูมิใจค่ะเลี้ยงแล้วแบบสวยขึ้น <laughs> เลี้ยงแล้วสวยขึ้น อันนี้ค่ะป้ายเห็นเด่นเป็นสง่านะคะ นกฟินิกซ์ค่ะ ไม่สวยแม่ค้าไม่เก็บนะคะ ไม่สวยแม่ค้าไม่เก็บและก็ไม่มีแบ่งด้วยนะคะ แม่ค้าจะมีแบ่งเฉพาะ ต้นที่สวยๆ ชื่อที่สวยๆ และคัดมาแล้วเท่านั้นว่าควรค่าแก่การเก็บนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะตามก็ตามได้เลยนะ ถ้าเรามีรสนิยมเหมือนกัน หรือว่าเราชอบเหมือนกันนั่นเองนะคะ ตามได้เลยตามได้เลย และจะพยายามเก็บไม้ที่ตัวเองชอบนะคะ สไตล์ที่ตัวเองชอบเนี่ยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนที่รักบอนสีแนวเดียวกันเนาะ ต้นนี้ชื่อว่านกฟินิกซ์ค่ะ น้องอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ลายเขาสวยมาก ให้ดูใกล้ๆ หลงรักไหมคะนกฟินิกซ์ นกฟินิกซ์ค่ะนะคะ นี่ค่ะสวยแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาไป เลี้ยงเยอะแล้ว ไม่ต้องเอาไปเลี้ยงเยอะแล้วนะคะ น้องสวยอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เอาไปในราคาเบอร์ตองค่ะ สองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ สองสองสอง นะคะ อ่ะต้นต่อไป ต้นต่อไปนะคะ ยกไปเลยละกันนะ อันนี้ค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านนะ ใบใหม่สองใบนี้สวยมากนะคะ แม่ค้าฟอร์มเอาไว้ให้ในกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ เอาไปในราคา เท่าไหร่ดีอะ เอาร้อยเก้าสิบแล้วกันนะคะร้อยเก้าสิบน้องหกนิ้วแล้วนะคะไม่ใช่ต้นเล็กนะน้องต้นใหญ่แล้วนะคะเอาไปตั้งแม่นะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ อันนี้ค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้เศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรชอช้างนะคะมีรหัสให้น้องคือมณีล้อมเพชรชอช้างค่ะเขาเป็นอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะแล้วก็เป็นหน้าแบบนี้นะ ถ้ากล้องไม่นิ่งอ่ะ น้องจะไม่สวยนะคะย้อนแสงแต่จริงๆแล้วน้องสวยมากเลยนะคะต้นนี้ต้นนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแดดแรงเนาะมีมีใบไหม้หน่อยหนึ่งนะคะใบหนึ่งนะอันนี้ค่ะดารานพรัตน์ มีหลายกระถางมากค่ะทุกคน น้องอยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วก็คือเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะ อันเนี้ยสองแปดห้าค่ะกระถางละสองร้อยแปดสิบห้าบาท ลักษณะใบแบบนี้คือใบเริ่มจะแก่แล้วนะคะ ลายเข้ามาเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเหมือน นูนๆขึ้นนะคะที่ใบของเขาอันนี้แปลว่าไม้เริ่มจะแก่แล้วเนาะเริ่มจะแก่แล้วนะคะมีหัวแล้วนะ นี่ค่ะเป็นเส้นเป็นกระดูกขึ้นแบบนี้นะคะไม่ใช่ไม้เด็กๆนะไม่ใช่ไม้เบบีนะคะทุกคนเอาไปตั้งแม่ได้แล้วนะคะสังเกตจากลายเส้นนะคะบนใบของเขานะคะกระถางละสองร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะดารานพรัตน์นะคะอมตะอีกเช่นกันนะคะ อ่ามาดูต้นต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ค่ะเบาๆกันบ้างนะคะเบาๆกันบ้างนะคะค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เสียดายค่าส่งแล้วก็นะคะเสียดายค่าส่งก็รับน้องๆไม้แลเก่าในอดีตไปนะคะไม้แลเก่าในอดีตไปนะคะทุกคน ก็จะมีเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อันนี้ค่ะ น้องเป็นลูกเจ้าวังค่ะตรงหน้ากล้องนะคะอยากจะบอกว่าชาวไต้หวันชอบมากเลยพอโพสต้นนี้ไปนะเห็นใบน้องนะคะเห็นลายของน้องแล้วถามว่าส่งไต้หวันไหมนะไอเราก็ไม่เคยส่งซะด้วยสิ <laughs> มันต้องมีใบ เขาเรียกว่าใบอะไรอะใบโรคพืชอะค่ะนะคะใบปลอดโรคพืชน่ะนะคะ อืมนะแล้วคือมันต้องถ้าจะรับแล้วคือต้องเป็นจำนวนน่ะนะคะถ้าท่านใดเนี่ยมีความรู้ก็เอ่อ <laughs> มีมีความรู้ในเรื่องของการส่งออกก็ช่วยบอกแม่ค้าบ้างอะไรบ้างนะคะเผื่อแม่ค้าจะได้โกอินเตอร์นะ <laughs> เนี่ยชอบเหมือนกันเลยนะคะเขาชอบมีลูกค้าที่ชอบเหมือนกันเลยเนี่ยกระถางละห้าสิบบาทนะทุกคนถ้าน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะถ้าขึ้นหกนิ้วเมื่อไหร่ก็อยู่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะแต่อันนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นนะแม่ค้ายังไม่ได้ไปอัพกระถางให้น้องนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกเจ้าวังเหมือนกันนะคะ ลูกเจ้าวังหมดเลยค่ะ เนี่ยกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนั้นจะเป็นร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยนะคะ อันนี้ค่ะ คือล้นกล้องหมดแล้ว ล้นล้นล้น แดดส่อง ร่ำรวยค่ะทุกคน กระถางสี่นิ้วเหมือนกันค่ะ ร่ำรวยค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท นี่ค่ะ หนุมานประสานกายค่ะ หนุมานประสานกาย ใบใหม่เขาป้ายมาก เพราะว่าแม่ค้าเอาเขาไปเข้าร่มหน่อยนึงนะคะ หลบแดด หนุมานประสานกายถ้าอยู่ในแดดมากๆ แดดจะจัดอะคือใบเขาจะไม่ป้าย เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะเขาเป็นไม้ป้ายค่ะ ยังไงเขาก็ป้ายขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่เราเลี้ยงเขานั่นเองนะคะ เนี่ยเอาเขาเข้าร่มหน่อย เห็นไหมคะ ลายสวยมากเลย สีชมพูหวานแหววใสหวานอย่าพลาดนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นเมืองใหม่ค่ะ เมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะทุกคน อันต่อไปเป็นตัวอย่างเฉยๆนะแม่ค้ามีเป็นหลายถาดมากเลยนะ มีเป็นหลายถาดมาก ลูกเจ้าวังนี่ก็ประมาณ ห้าสิบ กระถางได้นะคะ ห้าสิบ กระถางได้ ใครรับเป็นจำนวนเขาบอกได้นะคะ อันนี้ค่ะ เทพจุติค่ะ มันล้นกล้องมากอะไรมาก น้องเป็นใบปลาคาร์ฟแล้วนะคะ พยายามเอาเขามาเลี้ยงนอกตู้แล้วค่ะ เขาจะได้แบบก้านสั้นแล้วก็ทรงสวยนะคะ แล้วก็เป็นปลาคาร์ฟทรงแบบคอมแพคกระทัดรัด เดี๋ยวจะพยายามเลี้ยงน้องให้ทรงสวยนะคะ อ่ะ อันนี้ ห้าสิบบาทเหมือนกัน อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเจ้าวังของแท้นะคะ อันนี้คือเจ้าวังของแท้เลยค่ะ เป็นไม้ชิ้นผ่านะคะ ของแท้นะคะ ตอนนั้นโอ้โหราคาแรงมาก ต้นหลายพันมากเลยนะคะ ที่รับมา น้องจะออกหน้าปลาคาร์ฟช้ากว่าลูกเขานะคะ ลูกเขาจะออกหน้าเร็วกว่านะคะ ย้อนแสงแสงจะไม่สวยนะคะ อ่า เป็นว่าหมดแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะคะ ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ เที่ยวให้สนุกค่ะนะคะ เที่ยวให้สนุก และเราเนี่ยกลับมาพบกันใหม่นะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยนะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงบอนสีก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาได้อะไรอะไรได้นะ ถ้ามีความรู้เกี่ยวกับชื่อไหนต้นไหนการเลี้ยงยังไงยินดีที่จะบอกนะคะ ยินดีที่จะบอกทุกท่านเลยนะ แบ่งปันความรู้กันนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เที่ยวให้สนุกสนานในช่วงสงกรานต์และเดินทางปลอดภัยนะคะ สำหรับท่านใดที่นะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามคอม ในความคิดเห็นนะคะ ก็จะมีช่องทางติดต่อให้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ ไลน์ หรือว่า Facebook นะคะ หรือจะทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ และก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ การติดตาม การไลค์นะคะ แล้วก็การคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ รวมถึงยินดีที่จะให้ความรู้นะคะ หรือว่าตอบปัญหาใดๆในการเลี้ยงบอนสีให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนับสนุนในทุกๆออเดอร์ค่ะ และเรากลับมาเจอเจอกันใหม่นะคะ ในทุกๆวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ